จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล รอค่ะอีกสักครู่
เดชะ องค์ พระ ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะ องค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เพ่งบุญญาสมสนาบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สา สยมบรมราชันขวัญรา เพ่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้องเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
พวกเราคนไทยก็ต้องทำเป็นประเพณีทุกปีอยู่แล้วปีละ2 ครั้ง ก็ขอบคุณทุกคนให้ความร่วมมือ ก็เพิ่งเห็นภาพแบบคนเยอะๆวันนี้เต็มที่เลยนะครับ โอเค พิธีของเราก็คงจบสิ้นแล้วคนนี้ก็มีภารกิจด้านงาน เดี๋ยวท่านรองปอก็จะมาชี้แจงต่อนะครับ